สวัสดีนะครับทุกคนนะฮะวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะครับกับ Open Box Open Box Open Box เช่นเคย วันนี้เราได้ของที่บอกเลยว่า เดือดสุดๆ เดี๋ยวเราจะมา review saber ยกลังเซเบอร์ยกลัง และนี่คือผลการประมูลล่าสุดของเรา อย่าลืมโกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราช เช่นเคย เดือดเปล่า ทั้งลังเลยนะฮะเนี่ยเป็นเซเบอร์หมดเลย นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เราได้อะไรบ้างนะครับ ทั้งลังเนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ มีอันนี้ ดาบ แฮนเซลเกเทล อันนี้ดาบของ มังกรมืดคิงอาเธอร์นะฮะ ดาบของ เดลินหัวร้อน เชี่ย บทแม่งก็ไม่ค่อยส่งได้แม่งมาทั้ง3เล่ม ของพระเอกก็มีนะฮะนี่ เบรฟ เต่า เล่นคุ้มมาก เอาเป็นว่าหลังนี้ โคตรคุ้มนะอย่าลืมโกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราชโกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราชโกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราช เช่นเคยนะครับ แต่ว่ายังไม่จบนะฮะ เดี๋ยวเราจะมีลังอื่นๆที่ เนี่ยเรายังไม่ได้เปิดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ลังอื่นๆที่มาใหม่ๆ วันนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย ว่าแล้วก็มากรีดพร้อมกันเลยนะจ๊ะ อะไรโอ้โห นี่ อ่ะ อันนี้ก็มีทั้ง อะไรเอ้า นี่จะเป็นสารพัดงาน มดแดง นะฮะ นี่ลังนี้ผมจมมา 1,000 เยนนะฮะ 1,000 เยน แค่ตัวเนี้ย 1,000 เยนก็300ใช่ป่ะ300ก็บาท400รวมค่าขนส่งเนี่ยลังนี้เบามากไม่เกิน600เนี่ยขายลังนี้ขายกล่องนี้กล่องเดียวมันก็ได้ละ สบาย ซอฟ ทั้งลังเลยอ่ะวันนี้เราก็คงแค่นี้ก่อนนะครับผมอย่าลืมนะฮะถ้าอยากสั่งของแบบนี้อยากประมูลของมันๆหรือใครที่มีโค้ดประมูลอยู่แล้วนะครับอยากจะ ให้เราขนส่งก็ได้นะครับติดต่อมาได้เลยที่โกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราชโกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราชโกดังบ้านของเล่นญี่ปุ่นโคราชนะจ๊ะ รับขนส่งนะครับรับบิดประมูลใครที่สนใจอยากได้ของสวยๆแบบนี้ติดต่อได้เลย เจอกัน